เราจะเปิดประเด็นกันยังไงดีโต้วันนี้
เอาง่ายๆเลยพี่เอาคู่แรกคือสเปนกับเยอรมันพี่คิดว่าเขาจะงัดอะไรมาสู้กันดีกว่า
ถ้าถามพี่อ่ะมันคือพี่เดาไม่ได้เลยว่ะหมายถึงว่ามันจะเป็นการโดนกันของฟุตบอลที่คุณภาพสูงมากๆและพี่ว่าพี่ต้องออกตัวก่อนนะประโยคที่พี่จะพูดต่อไปเนี้ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงดราม่าแต่พี่ไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกคนดูฟุตบอลนะหมายถึงว่าถ้าคนที่ดูฟุตบอลแบบเข้มข้นเข้มข้นหมายถึงว่าดูเพื่อมองหาแท็กติกมองหาวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการดูที่สนุกมากมันจะขับเคี่ยวในแท็กติกมากๆแต่ถ้าเราต้องการดูเพื่อเป็นแบบเชียร์เอามันอะแบบเฮ้เฮ้เฮ้อะมันน่าจะน่าเบื่อมากเพราะว่าบอลมันน่าจะไม่ได้แลกกันมันคงจะไม่ได้แบบโป้งป้างโป้งป้างคือถ้าคุณแบบดูในร้านอาหารคุณจะแบบเชี่ยแม่งน่าเบื่อจังวะอะไรเงี้ย อันนี้คือในมุมพี่เพราะว่ามันสูสีกันมากแล้วมันคงจะไม่มีจังหวะการเปิดแลกหรอกมันจะคล้ายๆกับแมนซีเจออาร์เซนอล นึกออกไหมเราคงจะมาคาดหวังเกมเปิดแลกใช่ไหมมันคงไม่แลกกันหรอกมันจะเป็นบอลที่ทุกคนระวังตัวแต่ในความระวังตัวนั้นน่ะมันจะมีความสนุกของแท็กติกซ่อนอยู่จำได้พี่พูดถึงบอลสมัยใหม่ในเทปที่แล้วได้เนาะ ถ้าเรามาดูในเกมเนี้ยเราจะมองเห็นเลยถ้าเราพยายามมองอันนี้พี่คาดเดานะในเกมเยอรมันกับสเปนเนี่ยถ้าเรามามองฟุตบอลแล้วมองมันเป็นพื้นที่เป็นโซนอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าในนั้นมันน่าจะต้องมีการเคลื่อนที่การเพิ่มจำนวนผู้เล่นการ overload การวิ่งหาที่ว่างการ ทำสิ่งต่างที่ซ่อนอยู่เยอะมากแล้วมันจะเป็นการพยายามวิ่งไล่จับกันอ่ะเพื่อทำลายโซนนึกออกไหมมันคงจะไม่ได้มีการแบบเปิดแลกกันเพราะเกมมันไม่เปิดหรอกดังนั้น ดูคนมาดูแมตช์พวกนี้อาจจะยากหน่อย <laughs> อาจจะยากหน่อยลองนึกภาพดิถ้าสเปนกับเยอรมันเปิดแลกกันก็เป็นไปไม่ได้หรอกแล้วทีมระดับสูงทั้งคู่แล้วเป็นบอลครองบอลทั้งคู่แต่พี่ว่าเยอรมันจะบุกใส่เป็นหลักเพราะว่า พี่ว่าศักดิ์ศรีค้ำคอแต่พูดถึงสิ่งที่พี่ว่าเยอรมันต้องระวังสเปนสเปนเป็นทีมที่ในมุมพี่นะสมดุลที่สุด ในยูโรรอบนี้แหละแทบจะสมดุลกับฝรั่งเศสเลยสมดุลที่นี้คือเขามีบอลสั้นมีบอลยาวมีการเลี้ยงกินตัวของปีกและที่สำคัญกล้าที่จะยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษไอเนี้ยสำคัญมากคือประเด็นเนี้ยเดี๋ยวเราสามารถพูดในโปรตุเกสได้ด้วยแต่ว่าเราพูดในส่วนของสเปนก่อนสเปนเนี่ยพอพี่ดูมาพี่ทึ่งเสมอคือเขาเล่นอย่างสุขุมโรดี้กับฟาเบียนลุยส์อ่ะโอ้โหไอ้เชี่ยมัน
นิ่งด้วยแบบสบายสบายเลย
ใช่เปรดี้ด้วยคนหนึ่งที่มองว่าคือกลาง3ตัวเนี้ยพวกเขากล้าเล่นบอลหน้ากรอบไม่ว่าจะยิงไกลหรือจ่ายข้ามลายปีกสองข้างก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วนิโกวิลเลียมกับ ยามาลสุดๆอยู่แล้ว แต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าสเปนไม่มีจุดอ่อนนะจุดอ่อนของสเปนเป็นจุดอ่อนที่เหมือนจะไม่เป็นจุดอ่อนแต่เป็นจุดอ่อนนะคือเรื่องของ squad depth
อ๋อ ตัวสำรอง
ใช่ คือต้องบอกตามตรงว่าในมุมพี่อ่ะ ไอ้ความยอดเยี่ยมของสเปนเนี่ยมันมีข้อเสียคือเขามีผู้เล่นแค่ชุดแรกที่ดีอ่ะสังเกตไหมตัวสำรองที่เหลืออย่างฟรานตอเลสหรือดาเมโอโมใช่ไหมพี่อาจจะตามชื่อเต็มเขาไม่ได้หรือสำรองอื่นอ่ะดูไม่มีใครพอที่จะมา
ทดแทนมันได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่มาเปลี่ยนเกมได้อะไรเงี้ยตอนพี่ดูสเปนพี่ตั้งคำถามว่าจุดอ่อนสเปนชุดนี้คืออะไรวะอ๋อมันคือการมี squad depth แนวลึกให้ใช้ได้น้อย ในกรณีที่เกมตันนึกออกไหมเขาไม่มีโจ๊กเกอร์ ในมานั่งสำรอง
ครับผม
ตัดภาพให้เยอรมันโอ้โหเหี้ยสด
โอ้โห
การมี squad depth ที่ดีถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะโตมันเหมือนเรามีไพ่ในกระเป๋าเยอะให้หงายไพ่อะโดนแก้เกมอะเรามีไพ่นี้ให้ใช้มีไพ่นี้ให้ใช้แล้วพี่คิดว่ารูปเกมที่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็น เยอรมันพยายามขึงใส่เพื่อให้สเปนยวบให้ได้แต่สเปนก็จะไม่กลัวที่จะยวบเพราะว่าแมตช์ที่แล้วมีเห็นไปแล้วนี่อยู่การวางข้ามลายแล้วเนโก้วิลเลียมหลุดเดี่ยวอะโอ้โห พี่ว่าสูสีใช่และความสูสีนี่แหละมันทำให้ทั้งคู่ระวังตัวสรุปก็คือนะในแง่ entertain อะ entertain แบบแลกกันอะอาจจะยากดูน่าเบื่อมากแต่ในแง่ tactic ในแง่มองเป็นแบบฟุตบอลวิเคราะห์ analytic แม่งจะโคตรสนุกเลยมันเหมือนคุณดูการหักเหลี่ยมเฉือนคมบนโต๊ะไพ่อะประมาณนั้นที่พี่มองเห็นประมาณนี้
เหมือนเอาเราแบบสู้กันเรื่องกุนซือด้วยไหมพี่แบบวัดกึ่นกันว่าอย่างงี้
พี่ว่า ถ้าถามเรื่องกุนซืออะเยอรมันค่อนข้างได้เปรียบแต่นะแต่คือนักเตะในสนามของสเปนมันเสือกเป็นคนที่มีวุฒิภาวะและฉลาดเล่นฟุตบอลซะเยอะ
อืม
คาวาคาวลาปอกโรดี้ฟาเบนหลุยเปดี้ไอ้พวกนี้เป็นพวกที่อยู่ในสนามแล้วมันเล่นบอลฉลาดอ่ะมันเลือกทุกอย่างได้ถูกต้องไปหมดอ่ะพี่ก็ให้เครดิตโค้ชสเปนนะแต่ว่าการมีนักเตะแบบอย่างเปดี้ไม่พูดอย่างโรดี้ที่เหมือนแบบแทบจะเป็นเหมือนโค้ชในสนามอ่ะมันมีผลจริงๆอะไรเงี้ย
อารมณ์แบบภาวะผู้นำสูงอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ใช่ทำทุกอย่างถูกต้องคุมจังหวะได้ดีคำว่าคุมจังหวะได้ดีนี่มันหมายถึงการแบบไม่ใช่แค่การแบบการเลือกว่าจะเล่นช้าเล่นเร็วนะมันรวมถึงการเลือกที่จะไม่เล่นด้วยการจับบอลเฉยๆสัก3 วินาทีอ่ะเฉยๆแค่นั้นนะ มันก็อาจทำให้ทีมมันสมดุลได้จากการที่เหยียบบอลเฉยๆ3 วินาทีอะไรประมาณเนี้ยส่วนไปในฟากฝั่งของเยอรมันเนี่ยโค้ชได้เปรียบอยู่แล้วนะพี่ว่าโค้ชเขาค่อนข้างจะน่าสนใจกว่าฝั่งของสเปน
ใช่แบบว่าเป็นแบบโค้ชสมัยใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับพี่
ใช่เหมือนที่เกริ่นกันแต่ว่าผู้เล่นในสนามเขาก็มีคนที่ประสบการณ์สูงเยอะพี่ยังชอบโทนี่โครสกุนโดกันอยู่อะไรเงี้ยส่วนอีกคนที่โดนด่าตลอดคือฮาแวร์ตพี่ก็ยังชอบเขาอยู่เสมอนะพี่ว่าฮาแวร์ตเนี่ย น่าสงสารว่ะหมายถึงว่า มันเล่นฉลาดอ่ะมันวิ่งหาช่องดีคือต้องมองอย่างนี้นะทุกคนบอกฮาแวร์ตว่า เขายิงไม่คมใช่ป่ะแต่คนอื่นลงมาก็หาโอกาสยิงได้ไม่มากเท่าเขานะ
อืม
ดังนั้นแบบการหาโอกาสให้ตัวเองยิงประตูได้ก็ถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าบางครั้งการหาจังหวะยิงประตูได้อะมันก็ยากแล้วแล้วยังมีกองหลังที่เข้ามากดดันอีกก็คือถ้าฮาแวร์ตคมกว่านี้ก็ดีแหละแต่สิ่งที่ฮาแวร์ตทำอยู่อะก็ทำให้เยอรมันเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆแล้วประมาณนี้ถ้าที่มองนะคู่นี้
ก็จะประมาณนี้คู่นี้ลองไหมพี่ลองแบบฟันธงหน่อยไหม
ไม่เพราะว่ากูเชียร์ทั้งคู่เลยกูไม่อยากเห็นใครตกรอบเลยมันคือคู่ชิงของกูเพราะกูเชียร์สองทีมนี้ <laughs> เอาจริงปะ
<laughs> แบบลองแบบลองเดานิดนึงว่าแบบใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้อะไรเงี้ย
เออพี่ไทยหัวก้อยเนี่ยแบบสมมติถ้าพี่ไทยแบบใครก็ได้ดีกว่าสำหรับพี่คืออย่างคำเหมือนที่เคยพูดคือพี่ชอบวิธีการเล่นของเยอรมันเอ้ยของสเปนมากชุดนี้มากแต่พี่ก็อยากให้โทนี่โครสจบสวยๆเหตุผลเดียวเลย
อืม
ดังนั้นพรุ่งนี้พี่คิดว่าเกมคนนี้พี่อยากดูนานๆ ใครชนะก็ได้แต่อยากดูให้นานที่สุดเพราะว่า ไม่อยากให้พวกเขาต้องตกรอบเร็วเลย <laughs> นี่เหตุผลของพี่
การแข่งขันย่อมมีการชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ประมาณนี้ ใช่เฮียคิดดูดิถ้าพรุ่งนี้มันแพ้คือโทนี่โครสแขวนสตั๊ดเลยนะเว้ย
แขวนเร็วเลยคราวนี้
<laughs> แขวนเร็วเลย